อันนี้ก็อยู่นำ restaurant เนาะค่ะเนาะ restaurant นี้ สามร้อย ปีที่แล้วค่ะ อันเจ้าของอัน restaurant พากันมานั่งคุยนำ สามร้อย ปีที่แล้วเพิ่นซื้อ ซื้อหม้องนี้ที่หนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งเก้าแปดห้าค่ะเพิ่นบอก หนึ่งเก้าแปดห้าแล้วเพิ่นก็เลยมาต่อเติมเนาะค่ะเนาะ ข้างหลังนี่ก็คือ สามร้อย ปีที่แล้วเนาะค่ะเนาะ restaurant ที่เอื้อยนั่งอยู่นี่ ก็ยาวนานเนี่ยค่ะ อยู่ที่เมืองโอเดนแบร์กค่ะ บรรยากาศดีดี อันนี้ก็คนนำเที่ยวค่ะ ต้องขอบคุณเยอะๆ จอดเรือพี่นาดีไว้อยู่อัน Hafen แล้วก็เลยพากันมาย่าง วันนี้ก็มากินอะกินอาหารมากินอาหารนะจ๊ะเด้อ อ่ะ มานั่งกันสบายๆก็ค่อยๆไปค่ะ เพราะว่ามันยัง ตอนนี้ก็ประมาณจักโมงเอ้ยเบิ่งก่อนดู เบิ่งเสียงเพลงอันตรงกันข้ามก็เป็นร้านอาหารเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบรรยากาศหม้องที่เอื้อยนั่งนี่ดีดีเด้อค่ะเด้อ ตรงกันข้ามกับโบสถ์เลยอะค่ะ กินอาหารที่เมืองโอเดนแบรกค่ะ โอเดนแบรก